สวัสดีครับ สวัสดี FC ของมหายศพาเที่ยวครับ สวัสดีครับท่านจวบครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ที่
สวัสดีครับน้อง
ประดิษฐานพระแก้วมรกตสมัยโบราณ
อ๋อ
สร้างโดยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช
เชษฐาธิราช อันนี้คือ หอพระแก้วครับพี่น้อง นี่คือหอพระแก้ว โอ้สวยงามครับ อยู่ที่ฝั่งสปป.ลาวหรือว่าเวียงจันทร์ครับ นี่ครับ สวยงามตระการตาครับ FC ของมหายศพาเที่ยวครับ มาพาพี่พาน้องมา นมัสการนะครับ มาถวาย มาสักการะละครับ มหายศพาเที่ยวพาเที่ยว อยู่นครหลวงเวียงจันทร์ชมศิลปวัฒนธรรม นะครับ ที่น่าเคารพศรัทธาของพี่น้อง ฝั่งลาวเฮาครับ โอ้นะครับ มา ได้บรรยากาศครับ ได้บรรยากาศ นี่โอ้เป็นหอเป็น พระวิหารที่ใหญ่ครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่ ตระการตาไปเบิ่งนำกันครับกับมีไก่ ทางน้องลาวนะครับ ได้นำเสนอครับ ไปเบิ่งนำกันครับ วันนี้เป็นทัวร์ เที่ยวนะครับ ครับ อันนี้ สวัสดีครับน้องใหม่สวัสดีครับน้องไก่ครับ
ไปหาหาย
สวัสดีครับ
ไปดูหายหน่อยเร็ว
ครับสวัสดีครับ
ขอจอกหายหน่อยเด้อ
เข้าใจวิเคราะห์
ข้างในมันมีอะไรไหม
เงินน้ำ
ทอง
พระเจ้า
จกไหน
หายขึ้นรถไฟ
มีตังหมูยอนตังได้ไหม
ครับ นี่นะครับผมสวยงามครับ ได้บรรยากาศครับ ได้ บรรยากาศ ของศิลปวัฒนธรรม อันนี้คือประวัติหอพระแก้ว นะครับ ประวัติหอพระแก้วไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ไปดูด้วยกันครับ ไปดูด้วยกันครับ น้องรักยิ้ม ทักทายหน่อยครับ
พี่ยศครับ
สวัสดีครับส
ว่าพี่ยศถือเอาตัวนี้ซะผมสิไปย่างซื่อๆหมู่เขา
วัสดีครับ ครับมาเบิ่งหอ พระแก้วด้วยกันนะครับ ไปเบิ่ง
แก้วบ่
ด้วยกันครับ
วัดพระแก้วเก่า
เป็นหอพระแก้วนะครับนี่ หอพระแก้วครับสวยงามครับสวยงามตระการตา นะครับ หากการนำเสนอ นะครับไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นข้อความที่นำเสนอแล้วผิดพลาดก็ ขออภัย กับพี่กับน้องครับไม่ได้มีเจตนานะครับ เพราะว่าอาจจะศึกษามาน้อยก็ขออภัยครับ แต่ว่าต้องการสื่อให้เห็นถึงความงดงาม ของความเป็นวัฒนธรรม ที่สวยงามของพี่ของน้อง สองฝั่งนะครับ สองฝั่งนี้สวยงามตระการตาครับเอา นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังใจครับ มาที่หอ
ได้ไหมคะมาสเตอร์ช่วยไหม
ไม่เป็นไรครับ